สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะกสิพามาใส่ตุ้มดักปลาไหลเนาะครับมื้อนี้ก็สิเป็นไม้เดิมเนาะครับผม เฮาใส่ตุ้มแค่เก้าหลังเนาะครับมื้อนี้ก็สิลงไม้เดิมครับว่าจะเป็นจังไดครับว่าเพราะว่าห่างไปอาทิตย์หนึงแล้วครับเฮาก็สิมาลองเบิ่งอีกมื้อหนึงเนาะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาลองเหยื่อสองเหยื่อกันเนาะครับ ก็สิมีเหยื่อหอยเชอรี่เนาะครับผมกับอ่า เหยื่อปลาซับใส่เลือดหมูนำกันเนาะครับนี่ครับสองเหยื่อนี่เนาะครับว่าเอาหอยใส่ผมสิใส่ห้าหลังเด้อครับ
ตัวบ่ต้องทายยาวก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะใส่ห้าหลังนะครับเอาตุ่มยาวเลยเด้อครับผมห้าหลัง ครับ ครับใส่หอยไปเลยเด้อครับ กินเลือดนี่เลือดข้าวเด้อครับผม ใส่ห้าหลัง ครับเลือดเฮาครับผมนี่ครับ ไปเทใส่นี่หมดเลยเด้อครับนี่ครับ ไปครับให้เป็นแนวทางจากหลังเนาะครับผม เดี๋ยวเย็นวิธีการใส่ให้เบิ่งเนาะครับ จอให้มันถึงพื้นเลยเด้อครับ น้ำขึ้นไหลครับฝนตก สองสามมือขึ้นไหลเลยครับห่างหายไปอาทิตย์ ห้าตัวนี้ใส่ขวาได้เบิดด้วยครับผมทุกคลิปผมจะบอกให้ทุกคลิปนะครับนี่ครับหันมาทางนี้ก็ได้ครับทั้งที่ ได้เบิดครับใส่ขวา แต่ส่วนมากให้อยากได้ดีก็หันมาหาเจ้าของครับ เขาจะฟังนะครับ ปล่อยมันถึงพื้นได้เลยครับ ครับตั้งแล้วก็แต่งปากให้มัน เสมอนะครับผม ว่าปลาไหลสิหาหู้มังเขาเนาะครับ
โอ้แห้งๆไง
ปลาไหลจะหาหู้มังเขานะครับผมเอาขี้ดินแต่มันเสมอปากอัน ทางเขานะครับ
ได้ไหมวะ
ครับผมเสร็จแล้วครับ ครับจะรีบเอาปิดด้วยครับผม เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีช่วงเช้าเนาะครับ อามื้อนี้ก็สิพามายามตุ้มดักปลาไหลที่เฮาใส่ไว้วันเนาะครับผมก็สิเป็นเหยื่อ เหยื่อปลาสับกับเหยื่อเหยื่อหอยสลีใส่เลือดนำกันเนาะครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผมรอบเช้าเฮาจะมันบ่ครับผมไปติดตามรับชมเลยครับ ครับมันก็ใส่ทางนี้ไป เก่าหลังเนาะครับผม ใส่อันนี้ก็หอยสลีหาหลังก่อนเนาะครับ ห่างหายเป็นอาทิตย์นะครับผมบางนี้ครับผมก็สิมา ซ้ำเบิงนะครับยามเช้าครับบรรยากาศบ้านเฮาครับผม ครับหลังแรกเฮาก็อยู่นี่เนาะครับผม นี่ครับโอ้ยเห็นดีนะฮะ นี่ครับ หลังแรกเฮาครับที่ใส่ให้เบิ่งว่านะครับ หลังแรกบ่เข้าเลยนะครับผม หลังแรกเขาบ่เข้าครับ ครับหลังสองเขาครับ หลังของที่ใส่คู่กันด้วยครับมาชั่นกันด้วยครับผมเงีย เงียสองเงียพิสูจน์กันเลยด้วยครับผม บ่เข้าครับ บ่เข้าทั้งสองเลยครับผม อืมบ่เข้าทั้งสองเลยครับ ครับหลังนึงเขาก็อยู่นี่นะครับผม โอ้ยเป็นยังไงเนาะ โอ้บ่เข้า เอาไว้นี่ก่อนครับ หลังนึงเขาก็อยู่นี่นะครับผม โอ้จำลิบเลยครับ จำเลยครับผม โอ้ตัวหนึ่งครับผม ตายเลยครับนี่ครับตัวหนึ่งครับ ครับอีกหลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่เนาะครับผม โอ้ยเป็นยังไงเนาะ บ่เข้าเลยครับ บ่เข้าเลยครับ ไปครับผม นี่ครับ หลังหนึ่งข้างนอกครับโอ้ น้ำจมเลยเด้อครับผม จมเลยเด้อครับ โอ้ย เขาเลยครับ เนี่ยปลาซับเด้อครับผม หลังนี้ก็บ่เข้าครับ ไอ้มาให้สรุปเบิ่งเนาะครับผม รอบเช้าครับก็ได้ปลาไหลสองตัวเด้อครับผม นี่ครับ ปลาไหลเขาได้สองตัวครับมื้อนี้ครับผม เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งขนาดได้ครับพี่น้องครับ เนี่ยที่เขากับหอยเชอรี่เนาะครับผมกับปลาซับกับเขาครับหอยเชอรี่ทั้งสองอย่างสองตัวเด้อครับผม ปลาซับว่าเขาเด้อครับพี่น้องครับผมนี่ครับเขาก็ได้สองตัวเนาะครับนี่ครับ ปลาไหลห้องมือนี่ครับได้สองตัวครับ มีมือหมานมือบ่หมานเนาะครับผมลงตุ่มแปดเก้าหลังครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมต่อไปแน่เด้อครับผม ครับช่วงนี้ก็หากินครับตามภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะครับผมตามฤดูกาลครับ เนี่ยนี่ก็ใส่ได้ทุกภาคเลยเด้อครับผมเนี่ยหอยเชอรี่ครับผม ก็ลองเบิ่งครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ